แซ่บบ่
ค่ะ
กินข้าวกับหยังครับ
กับไก่
อืม ข้าวเหนียวห่อบักใหญ่
นี่
สิกินหมดบ่
ที่จิ้มแบบเลย
ป๊าดติโถ กินคำใหญ่ใหญ่สิได้ใหญ่ไวไว
ยังเหลือเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
ครับผม อืม
กำลังใกล้จะนายแล้ว
อืม แม่นกล้ามหรือไขมัน
ครับ
ท่านั่งกินข้าวแหมเป็นก้าวแท้ หันหน้ามานี่แม่เว้าหยอกซื่อซื่อ โอ้ย เว้าให้ก็บ่ได้เว้ย หยับมาทางนี้หน่อยหนึ่ง หยับมาทางนี้หน่อยหนึ่ง เออ นั่นล่ะ เว้าหยอกแหน่ก็บ่ได้ใส่หล้าน่ะ โอ้ ขี้ใจน้อยหลาย อืม พู้นน่ะข้าวห่อบักใหญ่หนึ่งกินใกล้สิหมดแล้ว อืม พู้นน่ะ อืม เป็นตาเลี้ยงบ่แบบเนี้ย เลี้ยงไหวบ่น้อ พู้น ยำให้มันหมดก่อนแหมลูก ยำให้หมดก่อน อืม ค่อยกลืน กลืนเข้า ยำให้ละเอียดแล้วก็ค่อยกลืน แล้วค่อยกินคำใหม่ นั่นเหี่ย โมมเลยโมม เออ นั่นล่ะครับ โอ้ย แก้มก็มัน แก้มอย่างมันเลยแก้ม กินข้าวกับไอ้ อืม อืม กินข้าวกับไก่ทอด อืม ให้เบิ่ง พู้นห่อบักใหญ่เหลือส่ำนี้ มีทั้งตับ มีทั้งเนื้อไก่ ซาวบาทซื้อมามื้อเช้า ไปเปิดหมวกกับเอื้อย ไปเต้นโยงเยงโยงเยง ได้เงินร้อยหนึ่ง ได้เงินเท่าใดก่อนล่ะ
อืมเล่นได้อยู่
เอาไปซื้อหยังบัดนี้
เอาไปซื้อรถ
<laughs> ยามสิกินข้าวขอเงินเอื้อยใหม่ติ บ่
จำได้ว่าฉันซื้อรถ
อืม บ่ทันซื้อแล้วตอนนี้ซื้อแต่มื้อเช้านี่ อืม
นักนั่งเต็มถูก
อืม ก็เต็มแล้วตอนนี้บ่ทันได้ออกไปเห็น อืม มาเด้อกินข้าวว่าแม่ครับ
มาเลยเติมขาว
อืม กินข้าวกับน้องภูมิเด้อครับ
เติมขาวกับน้องกุ้มแล้วครับ
อื ม ตอนนี้ขี้โพยื่นแล้วครับ
ที่พอเดือนและก็กล้ามยืดแล้วครับ
ขี้โพบ่ยื่นกล้ามยื่นแทนติ
ครับผม
อุ้ยเนาะบ่ยอมเลยหวะคำเว้านี่อืมเอาสิหมดอีหลีตินั่นเนาะห่อข้าวเนาะเอาบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
อืม